รีวิวของใช้สไตล์มูจิ กลับมากันอีกครั้งแล้ว วันนี้จะมารีวิวกล่องใส่กระดาษทิชชู่กัน ถึงเวลาทานข้าวแล้วเปิดทีวีดีกว่า กล่องกระดาษทิชชู่ใส่กระดาษทิชชู่ได้หลายแบบ จะแบบดึงหรือแบบม้วนก็ใส่ได้สบาย หยิบง่ายมีที่ใส่รีโมทหรือวางไม้จิ้มฟันก็โอเค มาพร้อมกับถังขยะรุ่นมูจิ เปิดปิดง่าย วางมุมไหนของบ้านก็เหมือนญี่ปุ่น วิธีใส่ง่ายนิดเดียว เพียงเปิดฝาถังขยะแล้วเอาวงดำๆออกมาใส่กับถุงขยะ แล้วนำใส่ลงไปในถังขยะเหมือนเดิม ปิดฝาก็เรียบร้อยแล้ว ถังขยะวัสดุพรีเมียม แข็งแรง เปิดปิดง่ายน้ำหนักเบา เก็บกลิ่นได้ดี นี่เลยใช้คู่จับเซ็ตให้ห้องของเรามีความเป็นมูจิมากยิ่งขึ้น สามารถสั่งซื้อได้ที่ Buydidi เท่านั้น